เช็คด่วนเราไม่ทิ้งกันกลุ่มอาชีพตกหล่นใดบ้าง เตรียมรับเงินเยียวยา 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ทางเราก็มีข่าวสาร ทางด้านเงินเยียวยา 5,000 บาทมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาของข่าวฝากกดไลค์กดติดตาม
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เช็คด่วนเราไม่ทิ้งกัน กลุ่มอาชีพตกหล่นใดบ้าง เตรียมรับเงินเยียวยา 5,000 บาท กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มให้กลุ่มตกหล่น ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนเท่ากับอาชีพอิสระ ภายหลังรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียนหรือยื่นทบทวนสิทธิ์ หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นั้น ทั้งนี้ นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง กล่าวหลังประชุมคณะกรรมการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือคณะกรรมการเยียวยาปลัด10กระทรวงว่าที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือ เพิ่มเติมผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนที่ตกหล่น กลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรม และบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปทำตัวเลขมาเสนอก่อนกลางเดือนพฤษภาคม ทั้งนี้ในกลุ่มเปราะบาง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เสนอแนวทางช่วยเหลือ 13 ล้านคน วงเงิน 39,000 ล้านบาท ทั้งเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ คนพิการ และคนไร้บ้าน ส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือ กลุ่มข้าราชการบำนาญได้รับเงินจากรัฐบาล ขายของออนไลน์ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ รวมถึงกลุ่มผู้ที่ไม่ประกอบอาชีพและนักศึกษาจบใหม่ เพราะขณะนี้มีตำแหน่งรองรับกว่า 100,000 ตำแหน่ง อยากให้ไปทำงานมากกว่า ในกลุ่มเปราะบางก่อนหน้านี้ครม.เพิ่มเงินให้คนพิการ 2 ล้านคน เป็น 1,000 บาทจากเดิม 800 บาทต่อเดือน ส่วนกลุ่มอื่นเตรียมอนุมัติช่วยเหลือเพิ่มเติม อาทิ ผู้สูงอายุอาจได้รับเพิ่มจากเดือนละ 600 มาเป็น 800 ส่วนคนไร้บ้านพม.จะช่วยหาที่อยู่ให้ ส่วนเด็กเล็กแม่ลำบากไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก กลุ่มนี้จะไม่ได้ถึงเดือนละ 5,000 บาทเท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกร เนื่องจากไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียรายได้เหมือนอาชีพอิสระสำหรับกลุ่มตกหล่นเครือข่ายทางวัฒนธรรมเช่น ลิเก ลำตัด กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมารวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และกีฬาเช่น นักกีฬา นักมวย ในสองกลุ่มนี้อาจช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระ เดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ต้องดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนหรือไม่ ถ้ายังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้ และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดในวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคดีได้รับเงิน 5,000 กันเร็วๆนะคะสำหรับวันนี้ทางเราก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ